แจงดราม่าคบซ้อนเบสลูกสมรักคำสิงห์เผยไทม์ไลน์หลังตงตงเดอะสตาร์ยกให้เป็นคนพิเศษ หลังออกมาเปิดตัวว่ารับเป็นคนพิเศษนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ครับและน้องเบสรักษ์วนีย์ คำสิงห์ลูกสาวของสมรักษ์ คำสิงห์ครับหลังก่อนหน้านี้ทั้งคู่ครับได้เผยให้เห็นทั้งภาพและคลิปแสนหวานดังคนคลั่งรักออกมาให้แฟนๆได้ลุ้นกันล่าสุดครับต้องเจอกับกระแสดราม่าเพราะสาวเบสครับเพิ่งเลิกรากับแฟนไปไม่นานทำให้เกิดคำถามตามมาครับถึงปมคบซ้อนและดราม่า move on ไวทำให้น้องเบสต้องออกมาโพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์ละเอียดยิบว่า เบสจะเล่าให้ฟังแค่โพสต์นี้อันเดียวและขอให้จบเรื่องแฟนเก่าเบสคือเบสเลิกกับแฟนเก่าเบสได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนเบสโดนแฟนเก่าบอกเลิกตามคลิปที่เคยบอกคลิปลงช้ากว่าสถานการณ์จริงคือเบสโดนบอกเลิกมาสักพักคลิปถึงลงสาเหตุที่โดนบอกเลิกเบสโดนบอกเลิกครั้งที่หนึ่งเพราะเขาห่วงที่เบสถ่ายคลิปกับซิมซิมกับเบสเป็นเพื่อนสนิทกันสนิทมากซึ่งซิมก็รู้ปัญหานี้ซิมน่ารักมากๆซิมเคยทักไปขออนุญาตและชวนแฟนเก่าเบสกินข้าวชวนแฟนเก่าเบสไปเที่ยวแต่แฟนเก่าเบสก็ไม่ยอมซึ่งตรงนี้เบสยอมรับว่าเบสก็มีส่วนผิดที่เล่นกับซิมเยอะไปเบสก็ง้อเขาและต่อมาเบสโดนบอกเลิกอีกครั้งเป็นครั้งที่สองคือเรื่องหวงเหมือนเดิมเพราะตอนนั้นเบสก็เริ่มถ่ายละครเบสถ่ายละครก่อนพี่ตงตงเพราะตอนนั้นพี่ตงตงยังคิวไม่ว่างเบสถ่ายก่อนล่วงหน้าพี่ตงตงเป็นเดือนได้ค่ะก็มีปัญหานี้คือเขาไม่อยากให้เบสเป็นดาราไม่ยอมให้แสดงละครย้ำตอนนั้นเบสรู้จักกับพี่ตงตงเพราะเจอตอน fitting แต่ตอนถ่ายทำยังไม่เคยเจอเบสก็ยังไม่ได้คุยกับพี่ตงตงแม้แต่นิดเดียวแฟนเก่าเบสก็เหมือนให้เบสเลือกระหว่างงานกับเขาเบสไม่เลือกค่ะเบสก็ง้อเขาอีกครั้งเพราะเบสรู้สึกว่าโตๆกันแล้วน่าจะเข้าใจกันได้เลยให้เวลาแฟนเก่าทำความเข้าใจ และต่อมาครับครั้งสุดท้ายที่โดนบอกเลิกครั้งที่สามครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นวันที่ห้ามีนาคมคืนวันศุกร์เบสโดนบอกเลิกสาเหตุก็น่าจะเป็นเหตุผลเดิมรอบนี้เบสไม่รู้สาเหตุลึกๆของแฟนเก่าเบสพอเบสโดนบอกเลิกแล้วเขาก็บล็อกเบสเลยไม่ตอบอะไรเบสอีกเลย ตอนนั้นเริ่มถ่ายละครกับพี่ตงตงแล้วและพี่ตงตงก็รู้ว่าเบสมีแฟนคนทั้งกองก็รู้ว่าเบสมีแฟนเพราะเบสเปิดเผยไม่ได้ปิดบังอะไรใครถามก็บอกว่ามีพี่ตรงไม่ได้เข้ามาคุยแต่ในกองก็คุยกันตามปกติแบบร่วมงานกันไม่เคยคุยนอกรอบ เบสโดนบอกเลิกวันศุกร์ที่ห้า พอวันอังคารที่เก้ามีนาคม เบสเจอพี่ตงตงที่กองละคร พี่ตงก็ถามเรื่องนี้ เพราะเห็นเบสโพสต์ข้อความว่าเลิกกับแฟนในสตอรี่ พี่ตงก็ปลอบ และให้กำลังใจเบส และพอเลิกกอง พี่ตงก็ทักมาคุยส่วนตัวในไลน์ว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากการให้กำลังใจล้วนๆเลย และเราก็คุยไลน์กันมาเรื่อยๆ เบสเสียใจที่โดนบอกเลิกตั้งแต่โดนครั้งแรกแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เบสโดนบอกเลิก มันเหมือนเบสรู้อยู่แล้ว ทำใจอยู่แล้ว ถามว่าเสียใจไหม เบสเสียใจ แต่เบสคิดว่าจะเดินหน้าต่อ เพราะเบสง้อเขาเต็มที่แล้วที่ผ่านมา เบสก็ตัดสินใจในใจตัวเองเลยว่า move on เดินต่อไป ไม่กลับหลัง จนถึงตอนนี้ เบสคุยกับพี่ตงตงมาก็สามอาทิตย์เต็มๆ ในสัมภาษณ์ความหมายของพี่ตงคือ รู้จักสองเดือน ย้ำ รู้จักแต่ยังไม่ได้คุย และคือเบสคุยกับพี่ตงตงตลอดว่า เรารู้สึกดีๆให้กัน แต่ขอคุยกันไปก่อน เบสไม่อยากรีบคบ หรือมีสถานะว่าแฟนเร็วขนาดนั้น เบสรู้ว่าคนไทย sensitive เรื่อง move on เร็ว เบสก็ไม่อยากโดนด่า ไม่ว่าจะคนอื่นด่า หรือแฟนเก่าด่า คือเบสไม่อยากให้ใครด่า เลยยังไม่ได้เป็นแฟนกับพี่ตง ขอคุยกันไปก่อน จนถึงตอนนี้ก็มั่นใจและก็รู้ว่าพี่ตงหวังดีและดีกับเบสมากจริงๆ ที่พี่ตงบอกว่าเบสดีกับพี่ตง จริงๆแล้วพี่ตงก็ดีกับเบสมากๆนะ มากที่สุด เบสให้ใจพี่ๆที่ให้ใจเบส และเราจะเดินไปด้วยกันแบบนี้ ขอบคุณพี่ตง และแฟนคลับทุกคนที่เข้าใจ อยู่ข้างๆเบสนะคะ เรื่องแฟนเก่าขอให้จบ และทั้งหมดที่เบสเล่าคือความจริง ไม่มีตรงไหนไม่จริงเลย จบเถอะนะคะ อย่าด่ากันเลย ต่อจากนี้เริ่มต้นใหม่ มามีความสุขไปพร้อมๆเบสดีกว่านะทุกคน